และจากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างรัสเซีย-ยูเครนนะคะ ตอนนี้หนุนให้ราคาทองคำช่วงนี้ปรับขึ้นต่อเนื่อง ราคาทองคำโลกค่ะทะลุ 1,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นคาดการณ์กันว่าราคาทองคำไทยก็จะไปแตะ 30,000 บาทอีกครั้งนะคะ โดยราคาวันนี้ค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 28,600 บาท ขายออกบาทละ 28,700 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,091 บาท 48 สตางค์ ขายออกบาทละ 29,200 บาท ซึ่งคุณเบญจมา มาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดให้ข้อมูลนะคะว่าช่วงนี้ต้องจับตาราคาทองต่อเนื่องเพราะว่าผันผวนตลอด ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาทองทั่วโลกรวมไปถึงทองคำไทยพุ่งมี 3 เรื่องค่ะ ก็คือสงครามรัสเซีย-ยูเครนที่ยังคงสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนทั่วโลก ปิดรับความเสี่ยง จนกระตุ้นแรงซื้อให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย อีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือเงินบาทไทยตอนนี้กลับมาแข็งค่า คาดการณ์ว่ากรอบเงินบาทจะอยู่ในระดับ 32.11 ถึง 32.40 บาทต่อดอลลาร์ รวมไปถึงสภาวะเงินเฟ้อทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกตอนนี้ก็เร่งตัวขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคาทองคำอาจจะกลับมาแตะอยู่ที่ราคา 30,000 บาทอีกครั้งได้ ดังนั้นตอนนี้ข้อแนะนำคือใครอยากลงทุนควรแบ่งการลงทุนเป็น 2 พอร์ตค่ะ พอร์ตแรกลงทุนผสมมีทองคำ 5-10% ถือยาวควบคู่กับการลงทุนชนิดอื่นๆ เพื่อที่จะลดความเสี่ยง อีกส่วนหนึ่งเป็นการเก็งกำไรทองคำระยะสั้น เพราะว่าทองคำผันผวนสูงนะคะ ดังนั้นมีโอกาสที่จะทำกำไรในระยะสั้นได้ดีกว่าถือยาวค่ะ
ครับ